หลุดออกมาเต็มเลยครับเห็นครับเป็นเยื่อๆเลยครับ ง่ายมากเลยครับแล้วก็ไม่แสบมือเลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเลยครับ ดูดิครับมือของเราครับสะอาดมากเลยครับเห็นครับไม่มีครับ
เมื่อกาวทาท่อ พี วี ซี เปื้อนมือและเลอะมือเราแบบนี้นะครับกาวทาท่อ พี วี ซี เมื่อถูกมือเราแล้วจะนำออกยากในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel จะมาแนะนำวิธีการนำกาวที่ทาท่อ พี วี ซี ติดมือเราแบบนี้นะครับเราจะนำออกได้อย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย P.channel นะครับถ้ากาวทาท่อ พี วี ซี ติดมือเรานะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel จะมาแนะนำวิธีการนำกาวทาท่อ พี วี ซี ที่ติดมือให้ออกแบบง่ายๆโดยที่เราไม่แสบมือด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เราจะเตรียมภาชนะกันก่อนนะครับกาวทาท่อ พี วี ซี ถ้าติดมือเราแล้วเขาว่านำออกยากนะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยครับเป็นน้ำมันสนครับ น้ำมันสนเมื่อถูกมือเราแล้วไม่ทำให้มือของเรานะครับแสบแน่นอนโดยในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำในการกำจัดกาวทาท่อ พี วี ซี ที่ติดมือนะครับโดยการใช้น้ำมันสน ทำแบบนี้กันเลยครับ เทใส่ลงในภาชนะและราดลงไปที่มือเราเลยครับ และหลังจากนี้นะครับเราจะนำมือเรานะครับลงไปแช่หรือว่าจุ่มในนี้นะครับ และทำการถูนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นทินเนอร์นะครับทินเนอร์อาจจะทำให้มือเราแสบได้นะครับดูดิครับหลุดได้แบบง่ายๆเลยครับเห็นไหมครับหลุดง่ายๆเลยครับสำหรับกาวทาท่อ พี วี ซี นะครับโดยการใช้น้ำมันสนนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องดีไทย P.channel ได้นะครับเห็นไหมครับหลุดได้แบบง่ายๆเลยครับ เราถูไปเพียงสักพักหนึ่งนะครับกาวทาท่อ พี วี ซี ก็หลุดจากมือเราหมดแล้วครับ ง่ายมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรามัวแกะอยู่นะครับนานเลยครับกว่าที่กาวทาท่อ พี วี ซี จะหลุดออกจากมือเราหมดนะครับ ใช้วิธีนี้เลยครับถ้าทุกท่านประสบปัญหาเหมือนผมนะครับคือกาวทาท่อ พี วี ซี เลอะมือหรือติดมือนะครับใช้วิธีนี้เลยครับน้ำมันสนดีที่สุดเลยครับ และราคาไม่แพงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ กาวทาท่อ พี วี ซี หลุดไปที่น้ำมันสนเต็มเลยครับ แบบนี้นะครับได้ผลดีแน่นอนครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับไปกำจัดกาวทาท่อ พี วี ซี ที่ติดมือเรานะครับถ้าเกิดว่าติดนานแล้วก็ออกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยออกได้แบบง่ายๆเลยครับเป็นเยื่อเลยครับ ดูนี่ครับ หลุดออกมาเต็มเลยครับ เห็นไหมครับเป็นเยื่อๆเลยครับ ง่ายมากเลยครับแล้วก็ไม่แสบมือด้วยครับ และเมื่อกาวทาท่อ พี วี ซี หลุดจากมือเราหมดแล้วนะครับเราจะนำมือของเรานะครับไปล้างในน้ำเปล่าและ ทำความสะอาดด้วยผงซักฟอกนะครับหรือว่าสบู่ก็ได้ครับ ถ้าเป็นผงซักฟอกก็จะดีกว่านะครับเห็นไหมครับหลุดออกมาเต็มเลยครับ เมื่อหลุดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปล้าง และกำจัดด้วยผงซักฟอกกันก่อนนะครับ เมื่อกาวทาท่อ พี วี ซี หลุดจากมือเราหมดแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ หลุดจากมือเราหมดแล้วเราก็ใช้เป็นน้ำนะครับผสมด้วยผงซักฟอก เห็นไหมครับหลุดไปหมดแล้วครับจากมือเรานะครับ นี่ครับไม่มีแล้วครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะล้างน้ำเปล่าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเลยครับ การใช้น้ำมันสนนะครับกำจัดคราบกาวที่ทาท่อ พี วี ซี นะครับออกได้แน่นอนจากมือเรานะครับ ดูนี่ครับมือของเรานะครับสะอาดมากเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่มีคราบกาวหลงเหลืออยู่แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดดูนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการกำจัดคราบกาวทาท่อ พี วี ซี นะครับโดยใช้น้ำมันสนนะครับไม่แสบมือเราและออกแน่นอนครับเห็นไหมครับมือเราจะสะอาดมากเลยครับ